สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Team Fearless สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ twenty Principles You Should Live By to Get Everything You Want in Life Master This ชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ยี่สิบ หลักการที่คุณควรใช้ชีวิตไปตามนั้น แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต คลิปนี้ต้นฉบับนั้นมียอดเข้าชมถึง เก้า ล้านกว่าวิว เราลองมาฟังเนื้อหากันดูดีกว่าว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร เรามาเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยครับ การใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมย่อมจะเกิดขึ้นได้ด้วยโชคหรือโอกาส มันจะไม่ตกลงมาจากท้องฟ้า ไม่มีคาถาวิเศษ มันไม่ใช่การแก้ไขแบบสำเร็จรูป แต่ข่าวดีก็คือ เรามีหลักการที่สามารถนำคุณไปสู่ความสำเร็จได้ หากคุณมุ่งมั่นที่จะทำตามสิ่งที่ผู้ประสบความสำเร็จทำ คุณเองนั้นก็สามารถใช้ชีวิตด้วยความสำเร็จและความสุขได้เช่นเดียวกัน จงใช้ชีวิตตามหลักการ ยี่สิบ ข้อต่อไปนี้ และรับรองได้เลยว่า คุณจะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม หลักการที่หนึ่ง ไม่มีอะไรที่คุณไม่สามารถมีได้ หรือบรรลุได้ในชีวิต หากคุณเต็มใจที่จะทำงานเพื่อให้ได้มันมา ไม่มีข้อจำกัดที่สมเหตุสมผลใดๆ ที่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้ นอกเหนือไปจากสิ่งที่อยู่ในใจของคุณเอง สิ่งที่คุณสามารถมีได้ ขึ้นอยู่กับคุณคนเดียว คนที่คุณสามารถเป็นได้ ขึ้นอยู่กับคุณคนเดียว คุณนั่นแหละคือขีดจำกัดเพียงอย่างเดียวของตัวเอง ไม่มีใครที่สามารถหยุดยั้งคุณได้ จากการมีสิ่งใดๆก็ตาม หรือเป็นใครก็ตามที่คุณตัดสินใจที่จะเป็น จงอย่าให้ผู้ที่ไม่ประสบความสำเร็จใดๆ มาโน้มน้าวให้คุณเห็นเป็นอย่างอื่น หลักการที่สอง รับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง และคุณจะควบคุมชีวิตของตัวเองได้ จงรับผิดชอบต่อจุดที่คุณอยู่ในชีวิต ยอมรับความท้าทายที่จำเป็นในการนำพาคุณไปสู่จุดที่คุณอยากไป คนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะไม่แก้ตัวหรือกล่าวโทษคนอื่น พวกเขาแค่จดจ่อกับสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้เท่านั้น ดังที่ฟลอเรนซ์ไนติงเกลเคยกล่าวไว้ว่า ฉันถือว่าความสำเร็จของฉันมาจากสิ่งนี้ นั่นก็คือ ฉันไม่เคยให้หรือรับคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น ผู้ที่ประสบความสำเร็จบนโลกนี้มิใช่ผู้ที่สามารถหลีกหนีจากความยากลำบาก พวกเราทุกคนล้วนแบกรับภาระที่เกิดขึ้นมาตลอดชีวิต บางคนก็ปล่อยวางมันลงและก้าวต่อไป โดยไม่แบกคำแก้ตัวเอาไว้บนหลังของตัวเอง การยึดมั่นอยู่แต่กับคำแก้ตัว มันจะกลายเป็นน้ำหนักที่ถ่วงคุณให้ลงต่ำ และทำให้คุณช้าลง จากการบรรลุศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง ปล่อยมันไป ยอมรับจุดที่คุณอยู่ และตัดสินใจว่าคุณจะไปอยู่ที่จุดไหนกันแน่ หลักการที่สาม จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องขอบคุณอยู่เสมอ ผู้ที่ขอบคุณคือผู้ที่ประสบความสำเร็จ เรื่องนี้ได้ถูกพูดถึงมาหลายต่อหลายครั้ง แต่มันคุ้มค่าที่จะพูดซ้ำอีก จนกว่ามันจะแทรกซึมเข้าไปในตัวคุณ เมื่อคุณขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้แล้ว ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้น มันง่ายๆแค่นั้น การใช้เวลาในทุกเช้าเพื่อใคร่ครวญและเขียนสิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกขอบคุณ มันจะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต จากการทำแบบนี้ มันจะนำพาคุณไปสู่สภาวะอารมณ์ที่ดีขึ้น อารมณ์ที่ดีขึ้นจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น จิตใจที่กระจ่างขึ้น ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น และนั่นเอง คุณก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆ ที่ทำให้คุณต้องขอบคุณเข้ามามากยิ่งขึ้นไปอีก หลักการที่สี่ ไปตามเส้นทางของคุณ โลกนี้เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยข้อคิดเห็นหรือความคิดเห็น ซึ่งไม่ควรมีความคิดเห็นใดๆ ที่ส่งอิทธิพลถึงจุดที่คุณต้องการที่จะไปในชีวิต จดจ่ออยู่บนเส้นทางของคุณ และก้าวต่อไปบนเส้นทางนั้น โดยที่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับความคิดเห็นของคนอื่น คุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแท้จริง หากคุณไม่ได้ใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการที่จะใช้ อย่าใส่หน้ากากเพื่อให้เข้ากับคนอื่นๆได้ จงกล้าหาญที่จะยืนหยัดและเดินไปตามทิศทางที่คุณต้องการไปจริงๆ นั่นคือการจริงใจกับตัวเอง หลักการที่ห้า อย่าหยุดที่จะเรียนรู้และทำงานกับตัวเอง กุญแจที่จะนำไปสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมคือการเติบโตที่มาจากการพัฒนาตัวเอง ความภาคภูมิใจที่มาพร้อมกับการเติบโตนั้น ความเบิกบานภายในที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจนั้น ด้วยการรู้ว่าคุณได้ทำสิ่งนี้ด้วยตัวของคุณเอง ด้วยการรู้ว่าคุณทำชีวิตที่ยอดเยี่ยมเพื่อตัวเอง และได้สร้างแบบอย่างให้ผู้คนที่อยู่ใกล้เคียง ป้อนความคิดของความแข็งแกร่งในทุกๆวัน ยกระดับจิตสำนึกของตัวเองในทุกๆวัน หาทางเพื่อการเติบโตเสมอ ยิ่งคุณเติบโตมากขึ้น คุณก็จะยิ่งรู้มากยิ่งขึ้น ยิ่งคุณเรียนรู้มากขึ้น คุณก็จะยิ่งได้รับมากยิ่งขึ้น หลักการที่หก ใช้ชีวิตด้วยความซื่อตรง ซิกซิกลาได้พูดไว้อย่างดีที่สุด ด้วยความซื่อตรง คุณย่อมไม่มีอะไรต้องหวาดกลัว เพราะคุณไม่มีอะไรต้องหลบซ่อน ด้วยความซื่อตรง คุณจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ดังนั้น คุณจะไม่มีความรู้สึกผิดใดๆทั้งสิ้น การใช้ชีวิตด้วยความซื่อตรง คือการใช้ชีวิตด้วยความจริงแท้ และเมื่อคุณใช้ชีวิตด้วยความจริงแท้ ก็ย่อมไม่มีอะไรที่จะต้องหลบซ่อน เมื่อไม่มีอะไรต้องหลบซ่อน ก็ไม่มีอะไรนอกจากความภาคภูมิใจ คุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะไม่มีใครมองอยู่ ไม่ใช่เพราะคุณได้รับรางวัล แต่รางวัลคือการได้ใช้ชีวิตด้วยความซื่อตรงนั่นเอง หลักการที่เจ็ด ทุ่มลงไปทั้งหมด ไม่มีสิ่งยอดเยี่ยมใดๆ จะมาหาคนที่ทุ่มเทน้อยกว่าทั้งหมดที่เขามี ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องมาจากการต่อสู้ดิ้นรน มันไม่ควรที่จะรู้สึกเหมือนเป็นงานที่น่าเบื่อ คุณควรอยู่ในพื้นที่ที่ทำให้คุณมีความกระตือรือร้น ที่จะทุ่มลงไปทั้งหมด เพราะคุณมีความรักในสิ่งที่ตัวเองทำ เพราะคุณรักความท้าทาย เพราะคุณรักการเติบโต เพราะคุณรักที่จะคิดถึงภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้นในท้ายที่สุด หลักการที่แปด คุณสามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเมื่อไหร่ก็ได้ ด้วยการเปลี่ยนแปลงการจดจ่อ อารมณ์ใดๆก็ตาม แม้จะเป็นอารมณ์ที่สุดขั้วเพียงใด มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ด้วยการเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนวิธีการจดจ่อ โดยเฉพาะให้คุณเปลี่ยนไปสู่การขอบคุณและมุมมองในแบบใหม่ หากชีวิตของคุณไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นดั่งพรอันประเสริฐ จงเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนการจดจ่อของคุณไปจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าชีวิตที่คุณมีนั้นมันคือพรอันประเสริฐ หลักการที่เก้า อย่าไล่หาเงิน แต่ทำตามเป้าหมายของตัวเอง อย่าทำอะไรเพราะเป้าหมายเรื่องเงินเพียงอย่างเดียว จงทำในสิ่งที่ใช่ จงทำในสิ่งที่คุณรัก จงทำบางอย่างเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และเงินมากเกินพอก็จะเดินทางมาหาคุณ หากคุณวิ่งไล่หาเงิน เงินก็จะวิ่งหนีเร็วมากขึ้น แต่หากคุณวิ่งไปที่เป้าหมาย เงินก็จะวิ่งมาหาคุณได้เอง หลักการที่สิบ ไม่มีคำว่าล้มเหลว ถ้าคุณไม่พลาดที่จะเรียนรู้บทเรียนที่เกิดขึ้น ทุกๆคนล้วนเคยทำพลาดในบางอย่าง ผู้ประสบความสำเร็จเป็นผู้ที่ทำพลาดมากที่สุด แต่ความผิดพลาดที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว คือการไม่เรียนรู้บทเรียนที่ความผิดพลาดนั้นได้นำพามาให้ การทำพลาดมิได้เป็นจุดจบของเรื่องราว แต่มันเป็นแค่จุดหักมุม จงเขียนเรื่องราวต่อไป และหาหนทางที่คุณจะกลายเป็นพระเอกหรือนางเอกในเรื่องราวนั้น หลักการที่ สิบเอ็ด ผลลัพธ์สุดท้ายคุ้มค่าต่อการทุ่มเทเสมอ ผู้ที่ไม่ประสบความสำเร็จเอาแต่คิดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องละทิ้งไป เพื่อที่จะบรรลุในสิ่งที่ต้องการ ผู้ประสบความสำเร็จจะคิดถึงสิ่งที่เขาจะได้รับ เมื่อกระบวนการนั้นได้สิ้นสุดลง พวกเขาแฮปปี้ที่จะทุ่มเทในตอนนี้ ด้วยรู้ว่าเขาจะได้รับผลตอบแทนในภายหลังอย่างแน่นอน หลักการที่ สิบสอง การอดทนคืออำนาจ ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย จงทำงานให้หนัก ทำงานให้เร็ว ทำงานให้ฉลาด แต่หากสิ่งต่างๆไม่ได้มาในเวลาที่คุณคาดหวังเอาไว้ จงอดทน มีหนทางเดียวที่มันจะไม่เข้ามาหาคุณ นั่นก็คือในตอนที่คุณล้มเลิก ดังนั้นจงก้าวต่อไป หลักการที่ สิบสาม ไม่มีสิ่งใดที่มีคุณค่า หากได้มาอย่างง่ายๆ หากคุณอยากได้จริงๆ คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจที่จะทำงานเพื่อให้ได้มันมา สู้เพื่อให้ได้มันมา ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา ถ้าผลตอบแทนนั้นคุ้มค่า มันก็ย่อมคู่ควรที่คุณจะต่อสู้ หลักการที่ สิบสี่ ไม่ว่าอะไรที่เคยเกิดขึ้นในอดีต มันจะไม่อาจหยุดยั้งคุณจากการสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิมได้ เริ่มเสียตั้งแต่บัดนี้ ปล่อยวางอดีตที่ผ่านไปแล้ว จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน คุณจะสามารถทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ เพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมในวันพรุ่งนี้ หลักการที่ สิบห้า คำว่ายิ่งใหญ่ไม่มีการสายเกินไป ไม่มีวันสายเกินไปที่คุณจะสร้างความอัศจรรย์ใจให้กับตัวเอง ที่จะทำให้ตัวเองต้องตื่นตะลึง เพื่อที่คุณจะได้กลายเป็นคนใหม่ คนคนนั้นที่ไม่มีใครเคยคาดคิดเลยว่าคุณจะเป็นได้ แม้กระทั่งตัวคุณเองก็ยังไม่เคยคาดคิด หลักการที่ สิบหก ไม่ใช่ทุกคนจะมีความสุขไปกับคุณด้วย ไม่ใช่ทุกคนที่จะชื่นชมในความสำเร็จของคุณ บางคนจะริษยาริษยา บางคนจะต่อต้าน เพราะพวกเขาเหล่านั้นไม่เคยบรรลุศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง เรื่องพวกนี้ไม่ควรเป็นสิ่งที่หยุดคุณในการไล่ตามตัวตนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวเอง คนที่คู่ควรกับคุณจะอยู่เคียงข้างเสมอ ระหว่างการเดินทางที่คุณไป หากคุณจำเป็นต้องเดินอยู่คนเดียวบ้างในบางครั้ง ก็จงเข้มแข็งพอที่จะทำแบบนั้น ด้วยรู้ว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นไปตลอดกาล หลักการที่ สิบเจ็ด นิสัยจะเป็นสิ่งที่สร้างคุณหรือทำลายคุณก็ได้ ลองคิดถึงแต่ละด้านหลักๆในชีวิตของตัวเอง สุขภาพ การเงิน ความสุข มีด้านไหนบ้างไหม ที่คุณได้สร้างนิสัยแย่ๆ เป็นสิ่งที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ หากคุณเคยสร้างนิสัยแย่ๆขึ้นมาได้ นั่นย่อมหมายความว่า คุณสามารถสร้างนิสัยใหม่ๆที่ดีกว่าขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน นิสัยที่จะช่วยนำพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายที่ตัวเองมี นิสัยเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นได้จากการประยุกต์ใช้สิ่งต่างๆ และให้ความหมายที่ลึกซึ้งอย่างบ่อยครั้ง จงทำให้มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณ วางแผนถึงมัน จนกระทั่งมันได้กลายเป็นนิสัยที่เกิดขึ้นกับคุณจริงๆ หลักการที่ สิบแปด ความกลัวคือภาพลวงตา ความกลัวคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความคิด ไม่มีชีวิตใดๆ ที่จะสามารถอยู่นอกเหนือไปจากการจินตนาการได้ เมื่อรู้แบบนี้แล้ว คุณจะไม่หลงเหลือสิ่งใดที่เป็นตัวฉุดรั้งคุณเอาไว้ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องหวาดกลัวความล้มเหลว การถูกปฏิเสธ ความอับอายขายหน้า หรืออะไรก็ตาม จงก้าวไปสู่สิ่งที่คุณต้องการในชีวิต อย่าหวาดกลัว หลักการที่ สิบเก้า หากไม่มีทิศทาง คุณจะลงเอยในที่ที่ผิด หากคุณไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะไปที่ไหน คุณจะพบตัวเองอยู่ที่อื่นในท้ายที่สุด ผู้ประสบความสำเร็จรู้อย่างแน่ชัดว่า เขาจะไปที่ไหน พวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่มีความหมายอย่างชัดเจน พวกเขาต่อสู้เพื่อให้ได้มันมา หลักการที่ ยี่สิบ ไม่มีใครที่เชื่อในตัวคุณ จนกว่าคุณจะเชื่อในตัวเอง หากคุณอยากให้ผู้คนให้การสนับสนุนคุณ จงทำตัวเองให้เป็นแบบอย่าง จงสนับสนุนตัวเองเสียก่อน หากคุณอยากให้ผู้คนเชื่อมั่นในตัวคุณ คุณจงเชื่อมั่นในตัวเอง ความก้าวหน้าจะนำไปสู่ความเชื่อมั่น การเติบโตจะนำไปสู่ความเชื่อมั่น ป้อนข้อมูลที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน อาจเป็นความรู้ใหม่ๆ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ และเริ่มต้นลงมือทำ เมื่อคุณก้าวหน้า ความเชื่อก็จะมา ความเชื่อจะเติบโตขึ้น จงสนับสนุนตัวของคุณเอง คุณเพียงเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ได้ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย และพบกันใหม่ที่ช่อง Book for Life ในวันพรุ่งนี้ หากคุณพบว่าเนื้อหาเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามช่อง Book for Life ด้วยนะครับ สวัสดีครับ